สุขภาพเป็นยังไงบ้างครับ จริงๆแล้ว ถ้าเวลาคนอื่นลาออกจากราชการทหารนี่ผมบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งลาออกแต่ผมดูดวงอาจารย์แล้วดีแล้วที่ลาออกผมมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ข้าราชการทหารไม่ดีนะมันดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์มาสาสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักได้ แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์กับสังคมเพราะว่าอาจารย์มีความเก่งความเก๋ามากเลยเพื่อนผมน่ะคนหนึ่งตายไปแล้วจบเกียรตินิยมนะบางมดเลยนะมาทำเกษตรไม่รอด เพราะว่าบางครั้งก็หลักการมากเกินไปคนเรามันต้องลงมือทำเนาะบางทีอะไรอย่างนี้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ ยังมีเพื่อนอีกหลายๆคนทำเกษตรนะแต่เพื่อนผมจะจบ สมมติจบสถาบันดังๆกันนะนะ จบบางมดจบลาดกระบังนะคือเป็นสายวิศวะไงประมาณนั้นมีผมนี่แหละฮะดันไปต่อกฎหมายแล้วไอ้กฎหมายที่เราเรียนมาในประเทศไทยมันใช้ไม่ได้ <laughs> มันมันมันใช้ไม่ได้กับองค์เทพวิษณุ <laughs> หรือหรือลุงป้อมนะจริงๆผมนับถือแกนะจริงๆผมมีความสายสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างความรู้สึกดีๆกับลุงป้อม นะแต่ว่ายังว่าแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> เล่าสู่กันฟังเรื่อยเปื่อย <laughs> เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ครับอาจารย์เดี๋ยวก็ผ่านไปสวัสดีครับน้องรัตรัตนัชชานะครับผมก็ มาเม้ามอยกันฟังนะมีความสุขดีกว่าฮะคนเราอย่าไปคิดในเรื่องมุมมองที่ความทุกข์นะมีอ่าคิดในเรื่องของมุมมองความทุกข์ก็ทุกข์ตลอดนะใครมีคำถามอะไรก็ถามมาเด้อนะครับอันนี้เป็นช่วงฟรีสไตล์เด้อครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยเด้อเดี๋ยวครับนั่นคือที่บอกไว้นะครับ ถามว่าผมมีความสุขไหมผมมีความสุขนะแต่ผมสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ได้คือผมมีความรู้สึกว่าโรคภัยไข้เจ็บเริ่มเข้ามาเยี่ยมเยียมนะยิ่งคนเราพออายุเกินสามสิบปีขึ้นไปนี่เป๊ปซี่หรือเครื่องเครื่องดื่มที่เป็นอ่ามูลเขาเรียกอะไรเครื่องดื่มที่เป็น อ่าอะไรก็แล้วแต่ที่ที่มันเป็นการทำลายโครงสร้างของกระดูกของคนอายุเยอะๆเนี่ยผมกินเป๊ปซี่วันเดียวปั๊บพรุ่งนี้ผมรู้เลยกระดูกผมก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแก๊กไอ้เป๊ปซี่ไม่เท่าไรอย่าไปโทษเขาอ่าโค้ก อะไรต่างๆอันนั้นคือสิ่งที่บอกไว้นะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเจอปัญหาแน่นอนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเนาะเล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับ ก็ไปเรื่อยเปื่อยครับคุยกันเรื่อยเปื่อยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะมีคำถามอะไรก็ถามได้นะผมจะพยายามทำตัวให้อารมณ์ ดีที่สุดนะครับประมาณนั้นนะครับช่วงนี้อารมณ์ร้ายไม่ได้เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณอย่างเรื่องอย่างยิ่งนะครับประมาณนั้นมาพูดคุยกันนะครับ เมื่อกี้อัปเดตเสร็จยังนะเมื่อกี้อัปเดตโทรศัพท์ ตัวอ่า เรียกอะไรผมใช้ไอตัว หัวเว่ย พี สิบ Pro ผมว่ามันโอเคนะนั่นคือสิ่งที่ผมบอกไว้นะครับผมใช้งานมาเนี่ยผมมีความรู้สึกผมรักตัวนี้มากนะครับ นะครับในเรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของอะไรก็ดีนะครับนะครับ ทำไมเราคิดฆ่าตัวตายตลอดเวลา อยู่ที่มุมครับ อยู่ที่อยู่ในช่วงของนั้นครับ อยู่ในช่วงของตรงคนตรงตรงนั้นครับ คนเรามีโอกาสนะ บางทีมัน บางทีมันมีความรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มาปิดกั้นเรานะ มีอะไรที่มันปิดกั้นเรา แล้วเรามีความรู้สึกอยากฆ่าตัวตาย แต่จิตและวิญญาณผมเนี่ยจะสื่อสารในเรื่องตรงนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมไม่เคยเห็นภูตผีปีศาจหรอก แต่ผมมีเรื่องเล่า ผมมีเรื่องเล่าว่า น้องๆผมที่สามารถสื่อสารตรงนี้ได้ เขาเล่าให้ผมฟัง ซึ่งผมเชื่อน้องๆคนเหล่านี้นะครับ คุณอาสุภานิดานะครับ ผมมีเรื่องเล่าว่า คนที่ตายไปตายก่อนเวลาอันควรเวลาตายไปข้าวก็ไม่ได้กิน น้ำก็ไม่ได้กิน จะต้องมีคนส่งในการเชื่อมกระแสจิตไปประมาณนั้นนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าคนที่ฆ่าตัวตายก่อนเวลากำหนดอันอันควรนะครับ จะเป็นอะไรที่ลำบากมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นการฆ่าตัวตายมันไม่สบายเหมือนกับคนเราที่มีชีวิตอยู่ตรงนี้ ถึงเราจะคิดจะเครียด เพราะฆ่าตัวตายเราไม่มีเวลาคิดในเรื่องทุกข์เรื่องพะวงเรื่องอื่นแหละ แค่กินก็ยังไม่ได้กินแหละ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ อันนี้ไม่ใช่คนคนเดียวนะ คนหลายคนที่มาเล่าเรื่องสู่ตรงนี้ให้ฟังนะ คนที่เชื่อมต่อจิตวิญญาณ แล้วเด็กพวกนี้ไม่ใช่เป็นเด็กที่รู้เรื่องของศาสตร์ศิลป์ตรงนี้ไป แค่มีความรู้สึกว่าเขาเกิดวันเสาร์หรือเกิดวันอังคารแล้วเขามีจิตพิเศษในการเชื่อมต่อตรงนี้ ความหมายคือเขาเขามองเห็นผีว่างั้นเถอะ เอาตามภาษาชาวบ้านคือเขามองเห็นผีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ซึ่งผมนะ ผมมีแค่จิตคลื่นความถี่ แต่ผมไม่สามารถมองเห็นผีได้ ก็แปลกเหมือนกัน แต่ผมเชื่อว่าเรื่องราวๆเหล่านี้มันมีนะครับ คือเขาตายก่อนกำหนดอันควร หมายความว่าเพื่อนของเขาไม่ว่าเป็นแฟนเขาหรือเพื่อนของเขาตายก่อนกำหนดอันควร พอตายก่อนกำหนดอันควรเนี่ย คนเราไม่ถึงเวลาตายเนี่ย มันจะอยู่ตรงจุดนั้นๆ ตรงที่ตายไป มันรอคนใหม่เข้ามา บางคนรอ มันยืดระยะเวลาเลยนะ รอคนใหม่เข้ามาถมทับถมทับเนี่ย ซึ่งมันเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ฉะนั้นไม่เหมาะสมสำหรับการคิดฆ่าตัวตาย ถ้าคิดไว้เรามองหาความสุขดีกว่า เรามี YouTube เปิดดู อุ๊ย เปิดซีรีส์อยู่ที่ฟรีเยอะแยะ เข้าไปที่ ไลน์ ที วี ดาวน์โหลด ไลน์ ที วี ไว้ดู แล้วเราคิดว่าเรานั้นให้ประโยชน์กับคนอื่นได้เยอะแยะ คุณสุพนิดาบุญกระพือ เราสามารถให้ประโยชน์กับคนอื่นได้เยอะแยะ เราอย่าคิดว่าตัวเองด้อยค่า เราสามารถทำประโยชน์กับสังคมได้เยอะแยะ เราสามารถทำจิตสาธารณะเยอะแยะ ไปช่วยล้างจานวัดวาอาราม ไปช่วยหมาแมว ไปช่วยอะไรได้เยอะแยะ อย่าคิดฆ่าตัวตายไปตลอดเวลานะครับ เพียงแค่มีความคิดความคิดเราเกินจินตนาการเฉยๆ ไพ่ขึ้น The Fool นะครับ ไม่เป็นผลดีหรอกครับ การคิดฆ่าตัวตายนะ คุณคิดผลบวก คุณลองคิดว่าเราลองทุ่มเททำประโยชน์เพื่อสังคมดูสิ แล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาหาชีวิต อะไรที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง เช่นความรักไม่สมหวัง การเงินการทองไม่ดี ชีวิตฉันล้มเหลว ชีวิตฉันล้ม ฉันย่ำแย่ อะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเราเอาความคิดที่มีความสุข ความสุขส่วนตัวออกไปก่อน แล้วเราจงเป็นผู้ให้ ทำให้คนอื่นก่อนดีไหม แล้วจะมีความสุขเข้ามาในชีวิตมากมากมาก นั่นคือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับนะครับ คนเราเกิดมานะ เราลองผมมีเพื่อนหลายๆคนนะอย่างอย่างประกรณ์เนี่ยประกรณ์เนี่ยทำจนเป็นคนที่ปากหมาพูดจาเลาะร้ายมากแต่ประกรณ์ทำประโยชน์เพื่อสังคมขนาดแปนบียังซูเขาให้ประกรณ์แปนบียังยกให้ประกรณ์ประกรณ์ ทำของ แปนบียกงานให้ประกรณ์ไปแจกของบริจาคสิบกว่าล้านแปนบีบริษัทอันดับ ต้นๆของเมืองไทยที่ทำสื่อโฆษณานะครับยังยกให้ประกรณ์ไปทำ แจกของ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ถุงซึ่งประกรณ์ก็เป็นคนธรรมดา ผมเล่าที่ที่ผมเล่าเรื่องนี้สู่กันฟังเพราะว่าอะไรฮะจงมองคุณค่าและประโยชน์ของตัวเองให้ให้ดีงามนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้จงมอง การมองคุณค่าประโยชน์ของตัวเองให้ดีงามเช่นว่ามองคุณค่าว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้ นั่นคือสิ่งที่ผมแนะนำนะคุณสุภานิดานะครับฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตใจต้องเข้มแข็งแล้วอย่ามองแค่ฉันรักตัวเองฉันทำเพื่อตัวเองจงทำเพื่อคนอื่นด้วย แล้วชีวิตเราจะก้าวผ่านไปได้ แล้วชีวิตเราจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วเราจะมีความสุขเข้ามาการให้เราอาจจะไม่ต้องให้ด้วยการเงินการทองการให้คือเราทุ่มเททุ่มใจทำเพื่ออะไรก็ได้สังคมบางคนบอกโอ้ฉันไม่มีเงินฉันทำยังไงเพื่อสังคมกวาดลานวัดเก็บขยะอะไรที่เป็นสกปรกอะไรที่เป็นสาธารณประโยชน์ทำลองทำดูสิ ลองทำดูสินะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเชื่อเถอะนะครับคนที่ฆ่าตัวตายแล้วโคตรทรมานนะครับอันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับสำหรับคนที่คิดฆ่าตัวตายนะครับมันจะไม่มีอะไรที่เข้ามาทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นมากๆผมรักและห่วงใยนะครับด้วยความรักและห่วงใยนะครับสวัสดีครับคุณดาวอนคุณคนลาวหรือเปล่าคุณดาวอนนะสวัสดีครับอ่ายิปซีคือชีวิตสวัสดีครับคุณชีวิตดีๆมีความสุขนะฮะ ผมอาจจะคุยเรื่อยเปื่อยแต่ผมอยากจะให้ทุกคนมองโลกในสิ่งที่สวยงามผมไม่ใช่คนดีที่สุดผมก็มีกิเลสตัณหาราคะรักโลภโกรธหลงแต่มีสิ่งหนึ่งพอคนเราอายุมากขึ้น ถ้าเราทำ อะไรให้ได้สักเล็กน้อยให้คนอื่นเขามีความสุข ผมว่าความสุขทางใจแม่งโคตรยิ่งใหญ่ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะแม่งโคตรยิ่งใหญ่ฉะนั้นอย่าคิดฆ่าตัวตาย นะคุณสุภานิดาฟังผมอยู่ไหมครับไม่เห็นกดหัวใจให้ผมเลยผมคุยเรื่องของคุณ เกือบสิบนาทีนะเนี่ย <laughs> นะครับฉะนั้นทุกคนที่เข้ามานะครับจงคิดในเชิงบวกกดแชร์ไปฮะกดกดแชร์ไปฮะจงคิดในเชิงบวกนะเท่านั้นนะครับนะครับผมว่ายังมีสิ่งที่ดีงามเข้ามาในชีวิตเราอีกมากมายนะครับ นะครับทัศนคติเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในโลกนี้นะครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถสร้างความสุขให้ตัวเองได้เราจงเปลี่ยนแปลงจิตใจสร้างความสุขให้คนอื่น ช่วงนี้ดวงจะดีขึ้นไหมคะไพ่ขึ้น The Fool ครับภาพไพ่ขึ้น The Fool ครับพยายามเคลื่อนไหวทำใส่เสื้อผ้าให้สวยงามใส่เสื้อผ้าให้สวยงามก่อนพยายามเคลื่อนไหวและใส่เสื้อผ้าตัวเองให้สวยงามพยายามคิดในเชิงบวกแล้วชีวิตจะเริ่มดีขึ้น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 เรื่อยๆเรื่อยๆคุณจะรอดจากปัญหาเชื่อไหมช่วงนี้คนไทยวิกฤตกันมากวิกฤตกันมากครับเราสู่พนิดาบุญกระพือผมเชื่อเลยนะครับว่า อ่าคนไทยนะครับวิกฤตกันมากแต่มันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมผมคิดอย่างนั้นนะครับฉะนั้นถามว่าชีวิตเราจะดีขึ้นไหมผมมองดูแล้วนะครับช่วงนี้คิดอะไรให้เป็นเหตุ เป็นผลหรือสมเหตุสมผลนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้สวัสดีครับคุณอะไรนะคุณหลิวนภัสเหรอพูดอ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับมีคำถามถามเข้ามาได้ผมอาจจะตอบช้านะครับเพราะว่าเวลาผมเห็นคนพิมพ์เรื่องของการที่อยากจะฆ่าตัวตายหรืออยากฆ่าตัวตายเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมห่วงใยนะครับผมผมสัมผัสได้จากจิตและวิญญาณจากจากคนที่มาเล่าต่อกันฟังผมมีความรู้สึกว่าคนที่ฆ่าตัวตายนั้นโคตรลำบาก อย่าคิดฆ่าตัวตายเราตรงคิดว่าตัวเรามีคุณค่าทำประโยชน์กับสังคมได้เวลาเราเจอแก้วแตกบนถนนเราสามารถที่จะหยิบแก้วชิ้นนั้นออกจากถนนคนอื่นก็ไม่มาเหยียบโอ้ยมีความสุขแล้ว เราเจอหมามันหิวลูกชิ้นสักไม้อะหมามันลำบากกว่าเราหมามันหากินไม่ได้มันมันมีเงินซื้อซื้อลูกชิ้นไม่ได้ถูกไหมเราซื้อลูกชิ้นให้เขาสักไม้หนึ่งห้าบาทดึงไม้ออกนะไม่ใช่เอาไม้ทั้งไม้ให้เขานะรูดรูดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้เขามันมีความสุขนะในการที่จะให้ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับการให้เป็นสิ่งที่ดีนะครับการให้เป็นสิ่งที่ดี นะครับ นะครูพัฒน์ไม่ใช่คนร่ำรวยสังเกตดูดิเวลาครูพัฒน์ไลฟ์สดแต่ละครั้งอ่ะเดี๋ยวอีกสักพักก็ปักหมุดแล้วให้ร่วมช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวเห็นไหมเพราะครูพัฒน์ก็เป็นคนธรรมดาแต่ครูพัฒน์ไม่เคยบังคับใครเลยใช่ไหมให้มาร่วมบริจาคอะไรมากมายคนเดือดร้อนจะดูกี่ข้อก็ได้คนไหนที่เขาพร้อมในการบริจาคเขาก็ร่วมบริจาคถูกไหมอ่ะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ฉะนั้นอย่าคิดฆ่าตัวตายนะทุกคนรักทุกคนนะคุณลาวีวันสวัสดีคุณหลิวนภัสสวัสดีคุณชีวิตดีสวัสดีคุณกดหัวใจรัวๆกดแชร์ให้ด้วยนะอ่ะอย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่ครูพัฒน์แนะนำนะอย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะด้วยด้วยความรักและหวังดีกันนะครับนะครับนะรักนะรักนะเดี๋ยวจะตอบเริ่มตอบคำถามท่านอื่นแล้วนะอาจจะคุยกับคุณ อ่าคุณ ผมเป็นคนความจำสั้นนะเดี๋ยวดูชื่อนิดหนึ่งนะครับคุณสุภนิดาบุญกระพือ มากหน่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับมองกันมองโลกในแง่ที่สวยงามครับทุกคนหนีความตายไปไม่พ้นแต่อย่าชิงตายก่อน อันนี้สำคัญนะอย่าชิงตายก่อนนะครับอย่าชิงตายก่อนนะครับนะนะครับชีวิตคนเรามันมีความก้าวหน้าได้นะหลังชีวิตหลังความตายอ่ะเดี๋ยวได้เจอทุกคนเดี๋ยวได้เจอแน่อย่าเพิ่งตาย ใช้ชีวิตแม่งคุ้มค่าไปก่อน นะ นะฮะ นะ นะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าไปก่อนนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ นะด้วยความรักและความหวังดีนะครับนะครับนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัฒน์ด้วยนะครับอย่าลืมพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีตั้งคำถามให้ชัดเจนนะเดี๋ยวจะเริ่มดูน้องคนลาวหรือเปล่าน้องคนลาวครับฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอยากจะได้เงินจากคนลาวสักห้าบาทสิบบาทจังเลยจากการทำบุญทำทานนะน้อยครั้งมากที่ผมจะได้เงินจากคนลาวหรือว่า เงินลาวมันโอนได้ไหมผมอยากได้เงินลาวอ่ะ <laughs> เงินคนลาวเงินเขมรนะครับ <laughs> ทำไมหมอพัฒน์ถึงอยากได้ก็มันยังไม่เคยได้ไงเพื่อจะเป็นโซ่ผมเคยได้เงินจากแขกเขาว่าแขกได้เงินยากมากใช่ไหมผมเคยได้เงินดูดวงจากแขกผมเคยได้ดูเงินดูดวงเงินจากอาชีพหมอ คือเป็นอาชีพหมอนี่เป็นคนที่เขาไม่ชอบดูดวงนะอาชีพหมอรู้จักไหมแพทย์กับหมอเนี่ยแต่น้องๆผมหลายคนเป็นหมอที่มีชื่อเสียงผมได้เงินทองแล้วแต่ตอนนี้ แขกที่ว่าขี้เหนียวผมก็ได้เงินแล้วแต่ผมยังไม่ได้เงินจากคนประเทศลาว <laughs> เลยกับประเทศพม่าและเขมรเลยนะครับ <laughs> ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะได้ <laughs> นี่เล่าสู่กันฟังนะนี่เล่าสู่กันฟังนะเล่าสู่กันฟังนะครับแหมอีหมอพัดนะครับนะครับคนวันพุธนะครับเป็นคนที่มีบุญมากที่สุดอยู่นะคุณสุภานิดานะครับนะครับคุณต้องคิดว่าคุณรอดและคุณต้องทำประโยชน์เพื่อสังคมและคุณให้ไม่ต้องให้นี่เงินทองก็ได้ คุณถ้าคุณมีเรื่องความล้มเหลวในเรื่องที่คาดหวังเรื่องจิตใจของคนเราคนวันพุธอย่าไปคาดหวังจิตใจคนอื่น ฟันธงเลยนะครับคนวันพุธอย่าไปคาดหวังจิตใจคนอื่น คุณทำเพื่อประโยชน์คนอื่นได้แต่คุณไม่ต้องไปคาดหวังอะไรเลย นะครับเพราะการคาดหวังจะทำให้ชีวิตคุณมีแต่แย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 ่คุณทำดีเท่าที่ทำดีได้ก็พอแล้ว ถูกไหมนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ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 ปีกุลนะครับปีกุลด้วยปีหมูอุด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 นะครับ รักตัวเองให้เยอะๆครับเราทำเพื่อคนอื่นให้เยอะๆไม่ได้ให้เราเอาเงินไปให้คนอื่นแต่จะเว้นรวยอรวยอยากช่วยคนเหลือคนอื่นก็ว่ากันไป นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับจงทำเพื่อตัวเองดีที่สุดนะคนวันพุธนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับรักตัวเองให้เยอะๆนะครับนะครับนะครับ อ่าขออนุญาตนิดนึงนะครับผมจะเริ่มทยอยตอบทีละคนทีละคนนะเดี๋ยวคนอื่นจะหมั่นไส้เอาแล้วนะหมั่นโถเอานะครับนะครับนะ ก็คุยกันด้วยสาระนะครับผมบอกเลยนะครับว่าผมก็เป็นแค่นักพยากรณ์ตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับซึ่งสร้างคนมีหน้าที่คือสร้างคนให้ประสบความสำเร็จนะครับนะครับตอนนี้ก็กำลังสร้างนะครับนะลูกสาวก็ได้ดีนะครับคนอื่นถามว่ามีโอกาสได้ดีไหมหลายคน
อย่างผมเนี่ยนะฮะการไปต่อกฎหมายแล้วไอ้กฎหมายที่เราเรียน
นะครับ อยากให้ทุกคนนะครับคิดในแง่บวกผมเริ่มแล้วผมเริ่มที่จะไทม์ไลน์คนอื่นแล้วนะครับมาดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับมาดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับกดไลค์กดแชร์ไปนะครับมาดูตรงนี้หน่อยนึงนะครับนะครับนะ นะครับ นะครับ นะนะครับใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะท่านใดผมแนะนำนิดนึงนะท่านใดที่เคยไปกดช่อง YouTube Channel ผมแล้วนะชื่อว่าหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับหมอภัทรยิปซีโคราชเมื่อท่านกดแล้วให้ท่านใส่เลขแปดมาด้านหน้าผมด้วยนะผมจะได้รู้ว่าท่านเป็นแฟนคลับผมนะผมจะลำเอียงกับแฟนคลับผมนิดนึงเพราะถือว่าเรารักและจริงใจกันนะ นะครับคุณดาวันไปกดช่อง YouTube Channel แล้วใส่เลขแปดมาด้วยนะนะครับชีวิตดีๆนะคะมุงมิงมุงมิงนะครับดาวอนนะครับยี่สิบแปดผู้ชายที่ ชื่อกุ้งนะครับพิมพ์ภาษาไทยยังไม่ค่อยชัดเจนอันนี้อนุโลมกันนะสิบเจ็ดเมษายนสามหกนะครับวีรากาเขาชอบเราจริงไหมความสัมพันธ์เป็นอย่างไรครับเขาลังกะเลอยู่นะครับเขาลังกะเลอยู่ถามว่าเขาชอบเราจริงไหมมีส่วนที่มีกลิ่นอายที่ชอบบ้างแต่เขามีกำแพงหลาย dimension มิติหลายมิติหน่อยที่เขาไม่อาจจะไม่ใช่แค่เราคนเดียวนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับพี่หนึ่งพี่หนึ่งครับไปกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel หมอภัทรยิปซีโคราชแล้วมากดเลขแปดให้ครูพัฒน์หน่อยนะครับเดี๋ยวครูพัฒน์จะทำนายให้นะครับเรื่องหวยเรื่องเบอร์ครูพัฒน์อาจจะตอบไม่ได้ตรงนะถ้าครูพัฒน์ให้หวยให้เบอร์ได้ครูพัฒน์ไม่มานั่งดูดวงนะคะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะคะร่วมด้วยช่วยกันบริจาคช่วยค่าอินเทอร์เน็ตได้นะคะคุณลูกดวงขานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะคะนะครับ นะครับอ่าท่านใดอยากเอาวิดีโอคอลกับผมก็ยินดีนะครับอ่ะมาต่อทางนี้นะครับมาต่อทางนี้นะครับมีใครเข้ามานะครับ นะครับทุกคนคนไหนที่ไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ผมแล้วนะครับถือว่าเป็นแฟนคลับกันช่วยกดเลขแปดมาให้ผมด้วยนะแปดและตามที่คำถามด้วยก็ได้นะผมอยากรู้ว่า อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้ <laughs> นะครับประมาณนั้นนะครับ มามาเริ่มกันนะครับ แล้ววีวันไปกดเลขแปดให้ครูไปกดช่อง YouTube Channel ถ้ากดแล้วให้ใส่เลขแปดมาด้วยนะวันเสาร์ที่เก้ากันยายนไปเยอะเมีย ฝันเห็นคนตายบ่อยๆดีไม่ดีฮะหนึ่ง ฝันเห็นคนตายบ่อยหนึ่ง ดวงเราเริ่มตก สอง มีคนท้วงติงเราบอกว่าให้คุณไปกรวดน้ำกรวดกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้แล้วคุณทำบุญต้องมีสามมิติมิติแรกกรวดน้ำกรวดกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรมิติสองถวายสังฆทานมิติสามทำบุญอะไรก็ได้ที่เป็นสาธารณประโยชน์ช่วยอาหารหมาแมวหมอพัดก็ได้นะมีปักหมุดข้างล่างแต่ถ้าไม่พร้อมก็ไปช่วยหมาแมวที่อื่นไปช่วยส่งอาภาพไปช่วยอะไรก็ได้คือทำสามอย่างหนึ่งถวายสังฆทานสองกรวดน้ำกุศลให้บรรพบุรุษสาม ทำบุญสาธารณประโยชน์นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะแก้ไขผมบอกแล้วนะครับพาความพูดผมค่อนข้างที่จะศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ดาวอนครูพัฒน์ทำนายไปแล้วเนาะนะครับแล้วก็ทำนายกี่คนแล้วกดแชร์ไปแล้วใครแชร์ขอให้รุ่งเรืองขอให้เจริญเจริญนะครับนะครับคุณกุ้งทิสาเข้ามาผมหลายๆครั้งแล้วคุณกุ้งทิสายื่นความจริงใจให้ผมนิดนึง คุณไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ผมอย่างถ้าคุณไปกดติดตามช่อง YouTube Channel ผมแล้วให้กดเลขแปดมาหน่อยนะครับคำถามนี้เป็นคำถามเดิมนะครับเอางี้กว่าคุณบริจาคเงินให้ผมสักหน่อยไปสักแปดบาทไปแล้วผมคิดว่าภายในสองปีนี้คุณมีลูกได้ เงินแปดบาทคงไม่มากมายนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เป็นการแก้เคล็ดนะเพราะผมเป็นคนที่ปากศักดิ์สิทธิ์นะถ้าไม่มีลูกกับผมภายในสองปีนี้นะครับ คุณมาเอาเงินผมคืนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับคุณต้องทำแก้เคล็ดตามปากผมศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะครับแต่ตอนนี้คุณต้องไปกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube ช่องผม และคุณมาใส่เลขแปดตรงนี้ส่วนการมีลูกนั้นคุณบริจาคเงินให้ผมแปดบาทแค่แปดบาทเองนะครับผมไม่ขอเยอะนะขี้เกียจขอเยอะนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ไม่ใช่ขอทานนะอันนี้เขาเรียกว่าลางทางแก้เคล็ดนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเป็นความเชื่อนะฮะนะฮะนะครับแล้วภายในสองปีนี้คุณจะมีลูก นะครับ อีหมอพัดกูไม่เห็นมีลูกเลยแต่ว่ากูเอาหลานมาเลี้ยง <laughs> เจอมาแล้ว <laughs> น้องออยครับพิมพ์น้องออยนะครับทุกคนนะครับเข้ามาแล้วไปกดเลขแปดไปกดติดตาม subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับเสร็จแล้วมาใส่เลขแปดแล้วก็ตั้งคำถามนะยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีอย่างน้อยบอกอายุครูพัฒน์สักหน่อยก็ยังดีนะครับนะดวงช่วงนี้เป็นอย่างไรล้มเหลวครับไม่ค่อยคิดอะไรไม่ค่อยสมใจดังปรารถนานะครับน้องออยนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นถ้วยล้มนะแต่มันยังมีสิ่งที่ดีอยู่หรอกเพียงแค่ว่าไอ้สิ่งที่เราคิดแล้วคาดหวังไว้มันเป็นไม่ได้ดั่งใจเราเฉยๆนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้สวัสดีครับคุณวัฒนาสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับนะ นะครับผมบอก keyword ผมแล้วนะผมต้องการคนจริงใจนะครับก็แค่ออก Facebook ตัวเองไปแล้วก็ไปกดติดตาม subscribe จากลิงก์ช่อง YouTube Channel หมอภัทรยี่สิบสี่โคราชแค่นั้นเองแล้วก็ท่านก็มาถามผมนะครับง่ายนิดเดียวสวัสดีครับคุณแม่ทุเรียนลูกสาวสวยนะครับลูกสาวสวยมากนี่ที่บอกไว้นะครับแถมเป็นลูกสาวดีด้วย นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับนะครับ ผมเป็นคนหมอคนอื่นไม่ชอบทำนายเรื่องลูกเรื่องบุตรเพราะว่าเขากลัวพลาดแต่ผมนี่เป็นคนเก๋ามากเลย ถามว่าผมทำนายผิดพลาดมีไหมมีมีมีแต่สิบคนแปดคนจะเข้าวิน สิบคนแปดคนจะเข้าวินนะครับที่ทำนายผิดพลาดคือผมเสียใจมากก็คือ ผมเจอครอบครัวหนึ่งนะอ่าเป็นคนระยองผมทำนายจริงๆแล้วดวงเขามีบุตรค่อนข้างที่จะยากแต่ผมก็อวยเขาอวยเขาตลอดทุกวันนี้เขายังไม่มีบุตรเลย แต่ว่าดวงเขามีบุตรยากจริงนะแต่ผมพยายามที่จะดึงดูดเขาผมก็ยังบอกว่าเดี๋ยวรออีกสองปี แฟนเขาโคตรสวยเลยทุกวันนี้แฟนเขาเริ่มจะอ้วนบวมน้ำเกลือแล้วนะฮะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ สิ่งที่ผมกำลังเล่าสู่กันฟังคือผมเป็นแค่ปุถุชนคนหนึ่งมีโอกาสโอกาสทำนายพลาดแต่ส่วนมากแรงดึงดูดผม สิบคนมันจะต้องเข้าวินสักแปดคนแล้ววะผมก็อยากให้คุณกุ้งทิสามีลูกเร็วๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ยี่สิบสี่คือชีวิตคุณกุ้งกนา คุณคุณชื่ออะไรวะเนี่ย คุณผมอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ยคุณกะ คุณกุ้งนางใช่ไหมกุ้งอ่านกุ้งคนาหรือเปล่าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับความรักไม่ค่อยราบรื่นมีโอกาสจะเลิกกันไหมครับให้ขึ้นสี่เหรียญนะครับผมไม่ได้ยุยงส่งเสริมให้เราเลิกกันแต่ผมบอกว่าความรักของเรามันไม่ happy ending จริงๆว่ะ เพียงแค่บอกว่าเราไหวไหมตอนนี้คุณอายุแค่ยี่สิบสามปีถ้าคุณไม่ไหวคุณอยากเดินต่อไหมถ้าคุณไม่อยากเดินต่ออยู่ที่การตัดสินใจของคุณแล้วเพราะคุณยังสวยยังสาวได้คุณยังมีโอกาสได้เจอคนดีๆได้ ไม่ไหวก็ต้องถอย ผมเคยสอนลูกผมแต่ละคนนะ ลูกสาวลูกลูกผมคนผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆลูกผมไอ้น้องไม้อะ ไอ้น้องไม้ ผมเคยดูตั้งแต่มันมสอง คนนี้ไม่เคยโชว์ใครนะไมายเป็นผู้หญิงที่สวยมากนะผิวขาวสวยนะครับเป็นเป็นลูกของอาแล้วมาฝากผมไว้นะเป็นคนชัยภูมินะก็รักเหมือนลูกผมแหละก็เป็นลูกบุญธรรมผมคนนึงนี่แหละนะน้องไมาย น้องไมายโง่เฮงดีมากแต่น้องไมายผมนับหัวได้เลยมึงก็ต้องมีผัวไม่ต่ำกว่าห้าคนผมไม่ได้เอาลูกสาวผมมาวิจารณ์นะแต่ผมเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นเรื่องนั้นจริงๆทุกวันนั้นก็เปลี่ยนผัวไปเรื่อยตอนนี้นางก็มีแฟนสิงคโปร์เมื่อล่าสุดเล่าสู่กันฟัง ผมว่าชีวิตคนเรามันต้องเดินต่อไปหาในสิ่งที่ใช่ที่สุดอะไรไม่ใช่ถอยออกถอยห่างถอยห่างถอยห่าง นะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะครับร่วมด้วยช่วยกันบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวคุณหนึ่งนะครับสงสัยไม่ได้เข้ามาด้วยความจริงใจผมงวดนี้คุณไม่ค่อยถูกหวยนะครับหรือถูกหวยถูกเบอร์ไม่ค่อยจะโดดเด่นนะครับเพราะว่าไพ่ขึ้นห้าไม้เล่นเบาๆเล่นเบาๆนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะผมไม่ได้เป็นแช่งแต่ไพ่ขึ้นห้าไม้เนี่ยจะเล่นหวยเล่นเบอร์ต้องเป็นผู้ให้ให้เยอะผู้ให้ไม่ต้องลงทุนเรื่องการเงินการทองหรอก ผู้ให้คือผู้ที่มีเจตนาดีๆก็ได้ฟังทุกคนทุกคนต้องฟังกดแชร์ไป คำว่าผู้ให้ของผมเนี่ย ผมไม่ได้บอกบังคับให้คุณมันต้องมาบริจาคเงินทองให้ผม คำว่าผู้ให้ไม่มีเงินทองสักบาทเราทำยังไง ทำอะไรก็ได้ที่ให้เรามีความสุขทางใจก็ได้ เราเจอขยะมันปลิวว่อนหรือเราเจอสิ่งที่เป็นมลพิษเราเจองูข้างทางเราก็บอกเฮ้ยตรงนั้นมีงูนะอย่าไปนะเราเจอสิ่งที่ไม่ดีงามเราก็ต้องเตือนเตือนคนอื่นคือเป็นผู้ให้ก็คือลักษณะว่าอย่าเห็นแต่ประโยชน์ต่อตัวเองเราทำอะไรก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องของการเงินการทองแต่เป็นผู้ให้ กวาดลานวัดก็เป็นผู้ให้กวาดหน้าบ้านเพื่อ อะไรก็ได้เป็นผู้ให้ไม่บ้านเราไม่สะอาดเราก็ทำบ้านเราให้สะอาดบ้านเราอยู่หลายคนเราก็จัดการ พื้นที่ให้สะอาด แล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา หมอภัทรไม่เคยบังคับใครให้มาร่วมบริจาค ยกเว้นแต่คุณกุ้งทิสา <laughs> เพราะว่า มันจะต้องมีโฟกัสผมจะรู้ว่าเขาทำเข้าใจไหมไอ้คุณกุ้งทิสาที่ผมบอกว่าให้ร่วมบริจาคช่วยค่าอาหารหมอหมาน้องแมวแปดบาทแต่รู้สึกว่าเขาจะบริจาคให้สี่สิบบาทแปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้าเดี๋ยวแปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้า สี่สิบอ่ะแปด ห้า สี่สิบได้ นะครับ <laughs> โอเคมันตกเลขห้านะนั่นคือสิ่งบอกไว้นะครับผมต้องนับคำนวณอีกเดี๋ยวเขาให้ผมบอกให้บริจาคแปดบาทแต่บริจาคมาสี่สิบบาทผมก็ต้องมาคำนวณอีกว่ามันเลขมันลงตัวไหม <laughs> นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ถ้ามันขาดสองบาทงั้นคุณต้องโอนมาใหม่อีกสองบาทอะไรอย่างงี้ <laughs> แต่มันลงตัวกันแปด ห้า สี่ สิบเลขห้าเป็นเลขที่อยู่ระหว่างกลางนะครับเป็นเลขมงคลโดยส่วนใหญ่นะครับเลขห้าเป็นเลขที่มงคลแต่เลขห้าจะหนีต่อเมื่อคนนั้นไม่มีคุณธรรมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับนะครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะคนงามละวีวันคนสวยนะขอบคุณนะครับนะครับนะกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคุยกันเรื่อยเปื่อยอย่าถามคำถามเดียวสิทุกคนอย่าถามคำถามเดียวสิมาไม่เวลาเราตั้งคำถามเรามามาทีละหนึ่งคำถามมาถูกต้องแล้วถูกไหมล่ะคะแต่ว่าเวลาเราเราถามนะเอาถามทีละหนึ่งคำถามไงหนึ่งคำถามหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์คนไหนที่กดช่อง YouTube Channel แล้วก็เขียนอย่างเงี้ยที่ในคำถามที่สองก็แปดยี่สิบสี่คือชีวิตสองนั่นคือคำถามที่สองตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจน เฮ้ยเราใช้ความจริงใจยื่นกันนะโว้ยง่ายนิดเดียวดูดวงครูพัฒน์เนี่ยหาความสุขใส่ครูพัฒน์ไม่หวังกอบโกยเราหรอก อะไรมันให้ได้ก็ให้ได้ นะเข้าใจเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวช้านิดนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตลง YouTube Channel อีกสักทีนึงเราขึ้นมาใหม่นะ